เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Empire of the undergrowth เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสงครามในอาณาจักรของเหล่ามดแมงแมลงต่อนะครับไปเรามาต่อกันเลยก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราไปป้องกันตรงบริเวณนี้จำได้ไหม แต่ผมก็ย้ายฮะ ย้ายมาป้องกันตรงบริเวณนี้แทนนะครับ ถามว่ามีอะไรแตกต่าง ความแตกต่างคือเราป้องกันสองทางไง ทางเดียวอ่ะมันไม่ค่อยท้าทายครับ ใครๆก็ทำได้ใช่ไหม ผมก็เลยย้ายมาข้างล่างครับ มันเพิ่มความท้าทายมากกว่า ป้องกันสองทางไง เออ โอเคข้าศึกมาแล้ว โอ้โห รอบนี้มันกองทัพครับ เราต้องสู้กับพวกเขาให้ได้ เขาจะมาซ้ายหรือขวาเนาะ ซากบอสล่าสุดจากตอนที่แล้วยังอยู่เลยเนี่ย เห็นไหม แค่เราแค่เปลี่ยนจุดนะครับ มันมาทางนี้งั้นเหรอ วางแนวป้องกันเพิ่มครับ และปิดไฟมา อัพไปหน่อย โอเค กินกินอาหาร ผมต้องออกไปสกัดกั้นเนี่ย เอาจริง มาแล้วครับ โอ้โห ว้าว มัน มันมีอัลฟา มันตัวแดงด้วยว่ะ มันโกรธเกรี้ยวครับ ดูจากปริมาณเนี่ย ค่อนข้างจะมาเยอะ แต่ก็ไม่ขนามือเราอ่ะ ขอโทษที เราเสียมดใหญ่ไปสองตัวครับ โอ้โห ก็ยังพอจะรับมือได้อยู่นะ งานนี้ เสียแมงมุมไปหนึ่งตัวด้วยสองตัวเหรอ โอ้โห เอาเรื่องเนี่ยพวกเนี้ย เอาละ เราจะอัปเกรดต่อครับ ตอนนี้คือผมจะอัปเกรดรัวๆเลยคุณผู้ชมครับ อัปเกรดเกี่ยวกับพวกบรรดามด ข้างหลังนะฮะ ก็คือพวกสายยิงอ่ะ ผมต้องการเอาพวกเขามาใช้อย่างสูงเลย ซากบอสหายไปแล้ว ข้าศึกใหม่ๆจะมาแล้วครับ แล้วก็อัพนี่ด้วย นี่ สร้างไว้ครับ เป็นแมงมุมขายาว ตอนที่แล้วเนี่ยเราสร้างไว้แค่สองตัว แต่ตอนนี้เรามีเพิ่มเป็น สี่ถึงห้า ตัวแล้วนะครับ มันแกร่งนะ เอาจริงแกร่งมาก รอบนี้ข้าศึกจะเป็นมดดำครับ มดดำใช่ไหม เราไม่กลัวหรอกมดดงมดดำอะไรกัน มาถึงก็โดนแมงมุมเราลากหมดแล้วมั้งเนี่ย เห็นปะ โอ้โห ไงล่ะ แช่เรียกได้ว่าแช่ <laughs> แช่พิษเราตายนะครับ แมงมุมเราก็เอาเรื่องกันนะ เดี๋ยวเจ้าแมงมุมแส้ของเราเนี่ย อัปเกรดใช้แปดร้อยเหรอ ผมอัพเลย เอ้าไม่ใช่ครับ ใช้พันสองเนี่ย แพงแพง ทางซ้ายมาแล้ว ซ้ายเข้าแล้วนะ ระวังให้กันและกันด้วย แต่ก็ไม่รอดครับ เราตะปบเข้ารังกินหมดอะงานเนี้ย ลูกๆเราโหด อัปเกรดรังแมงมุมไป อัปเกรดมาปุ๊บ อาณาเขตเราขยายไปถึงนี่แล้วอะเฮ้ย โอ้โห ใส่แว่น ใส่แว่นมา มาซ้ายและขวาเลย ใส่แว่น ใส่แว่น อู้จะใส่แว่น ใส่แว่นโดนลากเข้ารังหมดเลยคุณผู้ชมครับ <laughs> โอ้โห มันมันเกิดขึ้นเร็วมากอะผมมองแทบไม่ทันน่ะจริงๆวะ ค่อนข้างจะไวปรึ๊ดเลยนะครับ ไวปานสายฟ้าแลบเมื่อกี้ ยังงงๆอยู่เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เราสร้างเจ้าแมงมุมแส้ต่อแล้วกันนะครับ เน้นเป็นแนวขวาบ้าง เมื่อกี้ไวจริงๆครับ กินซากเหยื่อแล้วก็อัปเกรดการยิงต่อไปเรื่อยๆ การยิงทุกอย่างสำคัญมากครับคือเกมเนี้ย มันไม่มีอะไรเก่งกว่าใครนะครับเราต้องอัปเดตทุกอย่างให้ balance ให้ balance เท่ากันให้หมดเลย เอาละเต้าตัวบน หาละมาละ แช่พิษข้าหน่อยเป็นไง พิษข้าแรงนะแมงกะชอนมาว่ะ ไอแมงกะชอน แมงมุมแส้เราโหดมากคุณผู้ชมดูดิ ตวัดทีก็ตายเกลื่อนกันแล้วฮะ สุดยอดไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตั๊กแตนตั๊กแตน เอ็งจะฆ่าลูกๆข้าเหรอตั๊กแตน ตั๊กแตนตายครับร้องดังจุ้ย ร้องดังจุ้ยเลย อ่าอัปเกรดพันสองได้แล้วโอ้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  เฮ้ยมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยว่ะงานนี้ ใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้ผมเกือบตาย ไม่ทันตั้งตัว แช่พิษหน่อยเป็นไง โอเคได้อยู่พอไหวพอไหว โหผมต้องสร้างมดใหม่เนี่ยแต่เปลี่ยนจากการสร้างมดเป็นการสร้างแมงมุมแล้วกันนะครับ แล้วก็อัปเกรดพวกเขาให้แข็งๆเข้าไว้ ต้องรีบกินนะเนี่ยไม่งั้นอาหารเราจะย่อยสลายไปตามกาลเวลานะครับ โอ้โหมันมาแบบ มาโหดมาก มาไวไปไว โอเคแล้วก็ต้องอัพเอ่อการป้องกันพื้นฐานด้วยนะครับก็คือพวกมดยิง mortar แล้วบอสก็มาแล้วด้วย บอสจะมาแนวรบทางไหนวะเนี่ย ยังกินไม่อิ่มเลยใจเย็นๆบอสเอ่อแล้วก็ตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นจำนวนปริมาณอาหารนะครับที่เราสามารถบริโภคได้บอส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 มาบอสบอสมาแมงไอ้ไม่ใช่แมงมันเป็นด้วงเสือครับแมลงปีกแข็ง stun อย่างนานเลยผมยังมึนอยู่เลยว่ะขยับไม่ได้ ติดอื่นช่วยยิงหน่อยแล้วเขาดูมันดิคุณผู้ชมครับมันกัดแบบบ้าคลั่งเลยว่ะไม่สนใจดีเลยว่าคนรอบข้างเขาจะคิดยังไงกัดแหลกกัดสะบั้น แต่ด้วยความกัดของมันเนี่ยก็กัดแมงมุมแส้ไม่ค่อยเข้านะครับแมงมุมแส้เรารับชะตากรรมไหวอยู่ <laughs> ชะตากรรมโดนกัดนะฮะ มันกัดผมที่ผมสตันนานนาน นานแบบนานเกินอ่ะโอเค เราสู้ได้ต้องเตรียมพร้อมต่อเนื่องนะครับเรากัดไปสู้ไปอัปเกรดไปนะ เราจำเป็นต้องเตรียมพร้อมรับทุกเหตุการณ์ให้ได้ครับหลังๆมันเริ่มมาโหดมาโหดอย่างเดียวไม่พอนะมาไวด้วยแบบรุดเดียวถึงหน้าบ้านเราเงี้ย แทบจะตั้งตัวไม่ทันเลยและบอสก็ตายครับเสียงแฟแฟแฟเลย <laughs> เสียงบอสตายนะครับเดี๋ยวต้องกินต้องอัปเกรดรัวๆเลยตอนนี้ นี่น่าจะเป็นช่วงเวลา free time ที่เราสามารถอัปเกรดได้กินเหยื่อได้นะครับเหยื่อจะหายไปแล้วเร็วๆเข้า แมงมุมแส้เราอัพได้แค่ขั้นสองขั้นต่อไปอัพไม่ได้เพราะว่า เวลเราและกับเลือดเราไม่ถึงนะครับงานนี้ทางขวามือเราคือการป้องกันอันหนาแน่นครับ บอกเลยว่า ถ้าได้เจาะแนวนี้เองไม่ง่ายมาแล้วโอ้โหรอบนี้ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าเราหลายเท่าตัวเลยครับ เฮ้ย ใหญ่แบบนี้จะไปสู้อะไรได้อะ แต่เรามีเยอะ เราเน้นคุณภาพ และจำนวนด้วยในเวลาเดียวกันเข้าใจนะ อาหารโอ้โหอาหารหมดแล้วครับยังกินไม่หมดเลย โถเอ้ย เราช้าไปหน่อย เจอพิษข้าวหน่อยนี่อย่าฆ่าลูกข้าอย่าฆ่าลูกข้าเออตัวใหญ่ตายว่ะ มันจะฆ่าลูกผมครับแต่มันตายก่อนเสียใจด้วยนะเอ็งฝันสลายแล้วแหละเขาบอกให้ พันหกผมมีเลือดพันห้าสร้างต่อไม่พอ มดและพิษไฟและพิษไฟมันดีมากนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเฮ้ยยังอธิบายไม่จบเลย ยังอธิบายไม่จบเลยอ่ะ โอ้โหแมงมุมมาอย่างโหดเลย มันจะกัดคนของผมหมดแล้วแต่มันก็ตายหมด โหมาดุมาก มาดุมากแนวหน้านี่ได้ว่าแหกกระจายเลยเมื่อกี้เนี่ย แต่เราก็ยังยืนหยัดได้อยู่ มาใหม่อีกแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย นี่ก็ด้วย ทำดีมากแมงมุม โอ้โห คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากครับผมอัปเกรดเป็นขั้นสามไปแล้วให้แมงมุมของเรา แมงมุมแส้ ขั้นสามแล้วเย่ ขั้นสี่ไม่ได้นะครับเลือดไม่พอ ผมยังตกใจอยู่ แมงมุมแส้เราแค่นี้คิดว่าน่าจะพอแล้วนะ อีกตัวหนึ่งข้างหลังเอาไปเป็นขั้นใหญ่สุด รอบนี้มานี่ว่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย แมงมุมแส้ขั้นสามขออีกคำหนึ่งอาหาร เอาอัปเกรดพันหกไม่พอเหรอตัวหลังก่อนได้วะ แล้วมันมาแล้วด้วย ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยกล้าสู้กับเราครับดูจากสภาพนะตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้ว มันเจอเราปุ๊บมันก็หนีแล้วอะ สงครามหมื่นขาว่ะคุณผู้ชมครั้งนี้ตั้งชื่อคลิปเลยว่าสงครามหมื่นขา <laughs> ดีไหมไม่น่าดีมั้ง <laughs> สงครามหมื่นขาสาวๆไม่กล้าดู ชนะมั้งเนี่ยสบายๆจุดเนี้ย น่าจะไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวมากนะครับคิดว่า ระหว่างนี้ผมก็ต้องอัปเกรดไปรัวๆทุกคนต้องได้เติบโต ทางซ้าย อ่ะเป็นเหยื่อแล้วครับ ไม่น่ารอด บอกแล้วเราแกร่งกว่าเยอะ แมงมุมทั้งหลายแหล่อ่าเห็นนะ มันตายหมดแล้วครับไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ตัวในตัวนอกตัวใน เอ่อบอสเหลือแค่สี่ตัวครับคุณผู้ชมฮะเกมก็จะทำให้เราชนะได้แล้วถ้าบอสสี่ตัวนี้ตายหมดนะ แต่ถ้าเราไม่สามารถชนะบอสได้เนี่ยเกมก็ทำให้เราแพ้นะครับก็คือจบเหกันเอง <laughs> เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปเรา ตัวเล็กข้างในเออเกือบมองข้ามแล้วเนี่ย อัพตัวเล็กก่อนอันนี้เป็นจังหวะที่เราฟรีได้นะครับ ฟรีไปถึงจังหวะที่ผมเนี่ยสามารถอัพได้แบบฟรีๆอิสระเลย ฝั่งนี้ ขอกินเหยื่อหน่อยนะต้องสร้างมดต่อ ที่ว่างสองที่โอเค เดี๋ยวพี่อัพให้รัวๆเลยนะ แมงมุมเมื่อกี้มันถือว่าทำผมช็อกมากเลยครับเอาจริง ค่อนข้างจะแบบบุกได้ไวมากอะ ดีนะเราแข็งพอก็เลยตั้งรับทันนะครับ ถ้าตั้งรับไม่ทันนี่จบเหแน่เลยว่ะ โอเค ประมาณนี้ สร้างอีกตัวหนึ่ง พื้นที่ไม่อำนวยในการสร้างเลยครับ เอาละตัวเล็กโดนบังอยู่ โทษทีมองไม่เห็น ฝั่งนี้ใหญ่หมดแล้วนะ คิดว่าคงจะตัวใหญ่ครบแล้วนะครับ เหลือแค่อัปเกรดพวกตัวน้อยๆอย่างพวกมด โอเค ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้าง กินอาหารปั๊บ อัพต่อเลย ฝั่งนี้มีแค่สามตัวเหรอ เราเพิ่มดีกว่า นี่ เออ จะต้องใหญ่ให้ถึงที่สุด บอสหรือว่าอะไรยังไม่มานะครับ น่าจะเป็นจังหวะที่เราเนี่ยต้องเตรียมตัวแล้ว ถ้าช้าแบบนี้ไม่ดีแน่ โอเค โอเค เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เจ้ามด มดนี่ยิ่งอัปเกรดเนี่ยจะยิ่งทำให้พวกเขายิงแรงขึ้น แล้วก็ยิงเร็วขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นประเภทแบบไหน ตัวหน้า นี่คือตัวหน้าสุดนะครับเนี่ย นี่คือแนวหน้าเลย ถ้านายตาย เราก็จบ ดังนั้นนายห้ามตายเด็ดขาด อาหารหมดแล้วครับ ต่อไปคือการรอตั้งรับอย่างเดียวแล้ว ดูซิว่าแนวป้องกันแบบนี้ผมจะสามารถป้องกันข้าศึกได้หรือเปล่า ผมว่าเราเป็นนางพญาแมงมุมแล้วนะเนี่ย เจอตัวนี้ <laughs> อะไรวะ ดุวะ แล้วก็นี่อีกเหรอ เฮ้ย อะไรกันนี่ บ้าไปแล้วครับผม บ้าไปแล้ว แบบนี้บ้าไปแล้ว มาขวาแล้วอะ มานี่ด้วย กระโดดตะปบเหยื่ออย่างไว ตายตาย มันเข้ามดผมก่อนเลยอะ มันกัดมดผมตายไปสองตัวแล้ว อย่าฆ่าลูกๆข้า ขอร้อง อย่าฆ่าลูกๆข้า มันเล่นงานมดก่อนเลยอะ มันไม่สนแมงมุมแส้เลยแต่มันก็ตายแล้ว <laughs> มันแทบจะไม่สนแมงมุมแส้เลยเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ไอ้ อะไร ไม่เห็นในแผนที่เลยเมื่อกี้ มาไงวะ แล้วขวาด้วย เดี๋ยวขอเคลียร์ขวาก่อน บอสมาสามตัวเลยว่ะ นี่น่าจะเป็นบอสหมดนะครับ ผมมั่นใจ โอ้ยเลือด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 จะหมดเลือดจะหมด กินซากก่อน กินซากกินซาก อะไรวะเนี่ย มอท่า ต้องสร้างมาช่วยยิงเลยครับ สภาพนี้ โหดโหดโหด ค่อนข้างดุ ไอ้ทางขวาน่าจะสบายนะครับ เราน่าจะฆ่าได้ แต่ทางซ้ายดิ ทางซ้ายจะเห็นว่าเลือดมันรีเองได้ด้วย <laughs> โกง โกงเกิน อัปเกรด ดีมาก ไลปิดไฟ เองเตรียมตัวยิงเลยเนี่ย มดมอต้า โอเค ทางขวา จะตายหมดเลยครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ขวาก่อนให้มันจบไวๆไอไอบอสตัวเขียวนี่ต้องใส่อายุเยอะมากเนี่ยตะไคร่ขึ้นหมดแล้วไม่ใช่แสงนี่เป็นตะไคร่นะครับผม เรียบร้อยให้ตรงนี้แตก เยี่ยม มา ไอ ตั๊กแตนต่อยมวย เอ็งมาเจอข้านี่มา เออนี่ขนาดผมแช่พิษอยู่เนี่ยมันยังทนพิษผมได้เลยคิดดูดิ โหต้องเอาขนาดไหนอะเอาเรื่องขนาดไหน มาเลย แมงมุมตัวใหญ่ของข้าอัปเกรดเป็นขั้นสูงสุดแล้วครับ น่าจะสูงสุดแล้วมั้งคิดว่า คุณผู้ชมดูดินี่คือความตายของตั๊กแตนครับที่บังอาจเห่าใส่รังแมงมุม <laughs> ข้าคือสไปเดอร์แมนไม่รู้อะ แล้วมันก็ตายครับ โอ้โห ดุดันจัดจัดอะไรมาวะเนี่ยรอบนี้ บอส โอ้พระเจ้าบอส ต้องดูก่อนว่าบอสจะมาแนวไหน ผมต้องอัปเกรดลูกๆผมแล้ว ลูกๆเอ็งรีบๆโตนะ แล้วเสียงเพลงนี่เปลี่ยนเลยอะ เสียงเพลงเปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ย แบบนี้มันบ่งบอกว่าเราต้องตายแน่ เพลงโคตรระทึกคือโครมเลยวะ <laughs> แย่แล้ว เพลงยังเอาอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินอาหารก่อนนะบอสอย่าเพิ่งมานะใจเย็นใจเย็น ค่อยๆช้าๆใจเย็น ผมพยายามอัพแมงมุมแส้อยู่นะครับ มันมาแนว นี้เหรอเอาจริงแนวขวาเราเนี่ยเจอหนักกว่าแนวซ้ายนะไม่ว่าจะเป็นพวกเหล่ากองทัพมดขนาดใหญ่เหล่าสัพพบอสอะไรเงี้ยโอ้โหมาเยอะมากเลยแล้วปิดท้ายด้วยบอสใหญ่ครับแมงมุมหมาป่า มันโหดมากแต่มันช้าที่มันช้าแบบนี้ก็เพราะว่าติดใยเรานะครับติดใยไม่พอเจอมด rapid fire เนี่ยคอยยิงให้มันหนืดลงนะครับมันเลย slow motion แบบนี้ไงล่ะ ผมก็สาดพิษใส่รัวๆเลยครับทั้งพิษทั้งช้าปะปนกันไป ดูดิ ยิงกับ motion สาม ดี จะอืดไปไหนพยายามกัดเราเห็นไหม นี่แหละ จบแล้วเฮ้ยมันจะกระโดดด้วยว่ะ <laughs> แมงมุม jumping ว่ะ โอเคครับจะตายในไม่ช้าผมมั่นใจ ตาย เจอพันควิดอันโอชะหน่อยเป็นไงล่ะ เรียบร้อยครับและบอสก็ตายกลายเป็นเหยื่อของเราไป จี จี ครับผม โอ้โห <laughs> จบเลยครับ นี่นี่นี่คือบ้านเราโหดูเพลงดิ เราสามารถป้องกันของขวัญ สำหรับลูกๆแมงมุมเราได้ครับออกมาเอาของขวัญใหญ่เลยเห็นไหม <laughs> ต้นคริสต์มาสก็ปลอดภัยครับผมเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างจะโหดมาก อัปเดตฮาโลวีนนี่เทียบไม่ติดเลยครับอัปเดตนี้สนุกมากเลยอะตั้งแต่เล่นเกมมดมา <laughs> โอเคครับ มันต้องอาศัยความไวอ่ะ เล่นเกมแบบเนี้ย อาศัยมือไวครับ ว่าเราต้องอัปเกรดตรงจุดนู้นจุดนี้ให้ทัน แล้วก็พยายามสร้างแนวป้องกันต่อเนื่อง พอป้องกันสองทางปุ๊บนี่ผมนี่ลกเลย <laughs> ป้องกันทางเดียวเราอยู่เฉยมันก็ชนะได้ใช่ไหมล่ะ แต่ป้องกันสองทางปุ๊บนะครับ เราต้องไปคอยสร้างซ้ายและขวา โอเค เด็กๆเอาของขวัญเข้ารังแมงมุมหมดแล้วครับ ขนของกันไป จบจ้า นี่เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับอัปเดตของช่วงเทศกาลฤดูหนาวนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคครับ ก็ได้ชอบในเกม Empire of the Undergrowth นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Empire of the Undergrowth เดี๋ยวอัปเดตคราวหน้าจะมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นแล้วกันนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ระทึกจริงๆฮะเกมนี้แทบไม่ให้เราได้พักเลยไปแล้วจ้า